คุณผู้ชมค่ะ ดี วันนี้กำลังทำการบ้านอยู่อันนี้เสร็จไปก่อนแล้วเหลืออันนี้อยู่
งั้นพุทธจะเขียนหนังสือให้ดูนะคะ
ให้ดูก่อน
<laughs>
ทำไมนะ
อ่าฮะ โอ้โหหน้าตา
ทำไมนี่
เนี่ยแม่จะถ่ายอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะพุทธค่อยย้อนกลับมาดูตัวเองเขียนสวยหรือเปล่า
เฮ้ยเขียนสวยไหมหรอ
น่าจะเขียนสวยอยู่เนอะ โอ้โอ้
ว้าวว้าว
เอารอดูอยู่เนี่ย
อันนี้หัวโตมาก
พอพาน เก่งมาก สวย ใส่สระอุด้วย
แม่บอกคุณผู้ชมหน่อยตัวใหญ่ดีไหม
คุณผู้ชมคะตัวใหญ่ดีไหมคะพอพานสวยเนาะแม่หนาว่าสวยนะคะหรือสระอุนะคะ
ลองดูตัวนี้
เอ้ยนั่นมันแทงก้นมันเหรอไม่ใช่อย่าลืมว่าสระอุมันอยู่ตรงหางตัวนี้สิคะ ใช่
เอาทำไมตัวนี้พี่สามตัว
เอ้าคือมันก็มีหลายตัวแล้วก็ลบออกได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่เต๋า
เฮ้ย
สวัสดีคุณผู้ชมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องพุทโตะนะคะ ตอนนี้น้องพุทธกำลังทำการบ้านอยู่นะคะ อันนี้คือหน้าของ แมวเหรอคะ
นี่ไปสลับกันด้วย
อะไรคะ
นี่
อ่าฮะค่ะทีนี้ก็เรามาดูทอพุเท่าของน้องพุทธนะคะว่าจะตัวเล็กเท่าจานหรือจะตัวใหญ่เท่าหม้อแกงนะคะ โอ้โหแถวบ้านเรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงเลยค่ะ อันนี้คือทำแบบประชดใช่ไหมคะลุงเอกครับสวัสดีครับลุงเอก โอ้ นี่เป็นทอผู้เท่าอะไรวะเนี่ย สระอีด้วยลูก น้องว่าอย่าลืมสระอีใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหม
แม่ว่าตั้งแต่ลูกเขียนมาตัวเนี้ย ไม่สวยที่สุดนะคะ
เอาลบไป
ค่อยๆลบนะลูก
ต้องสาลีด้วย
ใช่
เอาไปลบหมดเลย
ลบหมดเลยลูก
แม่เดินพัง
ขอบคุณค่ะพี่ส้ม ขอบคุณหัวใจรัวๆที่ส่งให้น้องพุทธด้วยนะคะ
เอาหัวใจเยอะๆเลย
ขอหัวใจเยอะๆเลยนะคะ
ขอหัวใจให้เต็มร้อยเลย
ขอหัวใจให้เต็มร้อยเลย
ให้เยอะอีกเยอะ
ให้เยอะอีกเหรอคะ
เยอะมาก
เยอะมากๆเลยนะคะ
ๆหนูก็จะทำอะไร
อ๋อโหมีพลังแรงเป่าด้วยค่ะ สุดยอดมากค่ะโอ้ หัวใจมารัวๆเลยครับลุงเอกครับ ลุงเอกครับตัวไหนสวยสุดครับ
น่าจะเป็นตรงอ่ะ
ตรงไหนคะ
ตัวนี้มั้ง เราดูตัว
คุณครูของแม่หนามาดูด้วยแม่ต้อยสวัสดีค่ะ คุณครูแม่ต้อยมาดูอยู่เร็วลูกเขียนโชว์คุณแม่ต้อยหน่อยค่ะ
ตัวไหน
เอ้ยเอาทางไหนดี เอาให้พอดีนะคะ เก่งค่ะ ม้วนหน้า เก่งสระอีลูก อย่าลืมสระอีนะคะ
ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วลูกอีก3ครั้ง
อ๋อ
ใส่สระอีค่ะ น้องพุทธต้องใส่สระอีด้วย ห้ามลืมสระอีใส่หมวกให้มันก่อนลูก ชืดเก่ง
แล้วก็ทำนี่
โอ้คุณผู้ชมดูท่า ทำได้แล้วก็มีชี้ไม้ชี้มือด้วยนะคะ
แม่ดูคุณผู้ชมรีวิว
อ่ะ
ก็ทำอะไรดูจะทำดูนี่
ทำอะไรคะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตก
จึ๊บ
เออ
จึ๊บนี่
เออเออเออ
อันนี้คือไม้นะ
อ่ะฮะ
ไม้ไม่ล้ม คุณผู้ชมไปเด้อ
อืม
ตามดู
โอ้โห โอ้โห มันโยกเหรอลูก แล้วมันจะไม่หล่นเหรอครับ
ไม่หล่น
แม่กลัวน้องพุทธหล่น เอาเหลืออีก3คำค่ะ คุณลุงเอกดูอยู่ลูก
คือนักเอก
อือหือ
มันจึงคือเปิดโอ้ทำไม
ไม่มีหัวใจมาเพียบเลยค่ะ จะลงมาหรือจะเขียนอยู่ตรงนั้น
จะตรงนี้
รีบทำเสร็จลูกแม่จะไปทำงานต่อ
แล้วโดย
ครับ
อันนี้
นานมากแล้วลูกแม่นับ1 ถึง 10โอเคไหมคะ
เหนื่อย
หนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่ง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 สระอ
อันูนี้ตัวเท่ากันเลยนะ
เอออันนี้กำลังน่ารักค่ะ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ลองดูตัว
สระอุด้วยนะลูก
ตัวเล็กอีกนี่ตัวเล็กนะ
น่ารักค่ะ ทอผู้เท่า
เออ ไม่เหมือน
สวัสดีอู สวัสดีครับพ่ออู
พ่ออู
พ่ออู
ทำไปดู
พ่ออูอยู่ที่ต่างประเทศนะ อยู่อเมริกา
นั่น
อูพี่พ่ออูอยู่อเมริกาใช่ไหมครับ
ไกลไหม
ไกลมากเลยลูก เวลาจะเดินทางไปที่บ้านก็ต้องนั่งสายการบินนกแต่แต่แอร์ไลน์ ไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ดูเจอตัวจะดมเรือ เห็นว่าดูได้ไง
ไม่ค่ะ เอานี่จะเสร็จแล้วลูกเอาเท้าผู้เท่า
สายการนกแต่แต่
สายการบินนกแต่แต่แอร์ไลน์ไม่ใช่ใช่ไหมลูกต้องนกแอร์ใช่ไหมคะ อันนี้คือหน้าอะไรคะ เอ้าแม่รอตัวนี้อยู่ เนี่ยอีกแค่นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วลูก สระอีค่ะ เจ้าเลยวะเนี่ย
หล่นแค่ตรงนี้
ตกใจหมดเลยค่ะ สระอี เอ้าเขียนต่อเลยค่ะ อีก2ครั้งก็หมดแล้วลูก อีก2คำ เขียนพุทธค่ะ พอพาน นับหนึ่ง นับสองคิดถึงเหมือนกันอู
เร็วไหมแม่
ถ้ามีโอกาสกลับมาก็คงได้เจอกันเนาะ
มาที่บ้านหนูนะมาที่บ้านหนูด้วย
ใช่ค่ะบอกพ่ออูว่ามาหาน้องพุทธที่บ้านเนาะ
เดี๋ยวจะโชว์เกมไปดู
ได้เลยน้องพุทธเล่นเกมอะไรลูก
เล่นเกมรถด้วยรถเล่นเกมหุ่นยนต์ได้ด้วย
แต่ว่าตอนนี้พ่ออูรอดูน้องพุทธเขียนหนังสืออยู่ค่ะพี่วิวก็ดูอยู่ลูกเขียนแล้วพี่วิวก็ดูอยู่ค่ะ
ขอหัวใจอีกด้วย
ได้ค่ะใครที่แวะเข้ามาดูยังอยู่แถวนี้ก็ขอหัวใจรัวๆให้น้องพุทธด้วยนะคะอีก2คำจะเสร็จแล้วค่ะ
ใครอยู่มากมึงเลยกับพุทธมาได้เลย
ใครอยู่บ้านเมืองเลยกับพุทธมาได้เลยนะคะพี่นัทสวัสดีครับ
ถ้าใครอยู่ต่างประเทศ มาไกลๆเลย
ใครอยู่ต่างประเทศก็มาไกลๆได้เลย
มาที่บ้านรู้อยู่ไกลนะ อุด
พี่นัทรอดูน้องพุทธเขียนอยู่ครับลูก
รอะตอนนอนหลับถึงนิดเดียวเองใกล้
นอนไปแป๊บเดียวก็ถึงเลยใช่ไหมลูก ค่ะเขียนค่ะ
ๆได้เลย
เขียนเลยค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
เฮ้ยนี่สวยสวยมากสระอีค่ะ ลูกครับ จะเสร็จแล้วลูก
จะเสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้วครับ แม่แม่จะได้ไปทำงานของแม่แม่แล้วครับสระอีค่ะ สระอีอยู่ไหนคะ ผู้เฒ่ายังไม่ได้ใส่หมวกเลยค่ะ เก่งค่ะสุดท้ายแล้วเหรอลูก
จริงเหรอ
เฮ้ยสุดท้ายแล้วจริงๆด้วยโหคุณผู้ชมน้องพุทธโคตรเจ๋งเลยค่ะ
เออใช่
โคตรลีลาเลยค่ะเอาไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่โรงเรียนไม่เห็นลีลาเนาะ
เนาะอยู่บ้านนี่ลีลาไหมคะ ไม่ลีลาเลยนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนเร็วมาก
จริงเหรอ
ใช่
เร็วมากนี่คือเพื่อนเขียนไปหมดเลยตัวเองนั่งอยู่คนเดียว
เออ พิงดู
ใช่พิงดู สวยไหมคะเอาเขียนให้พิงดูโชว์พิงหน่อย
ใกล้เสร็จแล้ว
โชว์พิงหน่อยค่ะ
นี่เลย
อ่ะพอพานค่ะลูกพอพานเลยค่ะ พอพาน สระอู ทอผู้เทา วาดขึ้นไป สระอีใส่หมวกค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ
แม่ดู
โห
แม่ดู
แอดมินเรายังไม่เลิกงานนะคะ
แอดมินเราอ่ะ
แอดมินเรายังไม่เลิกงานนะคะ ไหนเต้นโชว์หนึ่ง step ตึ๋มตะตึ๋มตึ๋มตะตึ๋มตึ๋มตะตึ๋มตึ๋มโอ้จะมีขึ้นด้วยโอ้โหดีเจพุโตะครับผม โอ้โหสุดยอดมากครับไม่มีเพลงเขาก็เต้นได้ครับ ตืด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 เอ้ยไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวมันจะตกครับลูกพี่ครับ บ้าหรือเปล่าครับ
คุณผู้ชมเล่นเกมดู
อ่ะโอเค สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เราทำงานเสร็จแล้วขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมน้องพุทธเขียนหนังสือนะคะ
ไม่ดูเล่นเกมก่อน
เอ้าต้องมีการดูเล่นเกมอีกเหรอคะ
ถ่ายน้องทำอะไรอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้คือเขียนตามรอยเส้นประก็ยังไม่ได้เขียนเลยนะคะลูก
บ้านดูอะไรไม่เล่นเกม
อันนี้คือ YouTube ของน้องพุทธนะคะ
ไม่เกมผังรถที่ดู
ไหนคะ
นี่ไงแรงแดง
ตอนเขียนหนังสือนี่ปวดแขนมาก ตอนเล่นเกมไม่ปวดแขนนะลูก
นูดอย่างแม่ตอนที่พูดเล่นตอนที่แขกอะพูดได้ตังค์เลยนะ
ได้ตังค์ด้วยเหรอลูก
ในเกมอ่ะ
เหรอ
พูดได้รถถังไปเลยนะ
ครับ
จริงตุ่มไปทีหนึ่งดิ
ลาลูก
ต้นไม้พังหมดเลย
ลาลูก
รถถังเหยียบต้นไม้นี่
นี่เหรอคะ
เกมมันเตอร์นุ
ขับรถคันไหนคะ
ตำรวจ
ขับรถตำรวจด้วย
เดี๋ยวจะขับเครื่องบินดูเนี่ยมันมีปืนด้วย
ว้าว
นี่ลองดูนะแรงอ่ะ ดูอันเครื่องของมัน
โอ้โอ้โอ้โหโคตรอ่อนเลยอ่ะ
อ่อนเลย
ฝากติดตามช่อง YouTube ของน้องพุทธด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า PUT
ดูอันนี้
88 พุทธ88นะคะ PUT 88
เฮ้ยใส่เฮดูพุทธโน้ตพาดูเกมของน้องพุทธที่ดูเล่น
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่แวะเข้ามาชมน้องพุทธนะคะ
ว่าเสียงเพลงก็จะเพิ่งกลับนะ น้องไม่เกมเนี่ยอันนี้
ขอโชว์เพลงก่อนนะคะ
นี่ว่าเสียงเพลง
อันนี้คือเกมอะไรคะ
เกมบุตตี้สวิต
อะไรนะ อ๋อ
ดูเขาเต้นดิ
รู้เต้นเป็นเหมือนเขาไหมคะ
ไม่เป็น อันดู มันจะขับรถซิ่งให้ดู มีสปีดด้วย
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe ที่ YouTube หน่อยลูก
จับซับสไครต์ด้วยเหรอ ทำไมคันนี้ จี๊ปเหรอหรือว่ารถจี๊ป ไปก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่นาจะไปทำงานต่อแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะน้องพุทธหันมาโอ๊ย
ได้
<laughs> หันมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
มือด้วยสวยๆไหนมือสวัสดีอยู่ไหนคะ สาธุกราบงามๆบ๊ายบายส่งจูบด้วย